ที่หนึ่งเนาะวันนี้เมื่อเรารู้แล้วว่าทำไมเราอยากมาเข้าโลกออนไลน์นั่นคือการที่เราจะสร้างตัวตนเพื่อความมั่นคงในอนาคตของเราและสิ่งแรกนะที่คุณจะอยู่รอดและปลอดภัยและขายได้นั่นก็คือคุณจะขายให้ใครนะคะข้อแรกขายบอสนะคะคุณจะขายใครนะคะคุณจะขายใครวันนี้คุณรู้ไหมว่าสินค้าและบริการของคุณนั้นที่มีอยู่คุณจะขายใครนะคะอาจจะเป็นขายให้แม่ค้าไหมนักธุรกิจไหมหรือเจ้าของกิจการไหมหรือนักเรียนนักศึกษาไหมหรือพนักงานเอกชนไหมอันนี้คุณก็ต้องแตกย่อยไปอีกนะเพราะว่าวันนี้ใช่เราอยากจะเติบโตเราอยากจะมีความมั่นคงเราอยากจะร่ำจะรวยแต่คุณต้องแซะซอยย่อยอีกไปว่าสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ที่คุณมีอยู่เนี้ย คุณจะขายให้ใครนะคะอันนี้คุณจะขายให้ใครคุณก็ต้องแยกแยะแยกย่อยออกให้รู้นะคะว่าคุณจะขายให้ใครในส่วนเนี้ย <laughs> ขายให้คนอื่นก็ได้อย่ามัวขายให้บอสนะคะนะคะ <laughs> นะทีเนี้ยตัวนี้แหละคืออยากบอกว่าอ้าววันนี้คุณมีผลิตภัณฑ์อยู่แล้วอ่ะคุณจะขายใครคุณเคยกำหนดไหมว่าวันนี้คุณจะขายใครแน่นอนเซรั่มขวดนี้จะต้องขายให้คนที่มีอายุ 25 ขึ้นไปนะถึงอยู่ยาวเลยนะคะถึงจนวัยชรานู่นแหละนะคะเพราะขวดนี้มันช่วยในเรื่องความชะลอเมื่อขวดนี้เขามีส่วนผสมในเรื่องของไฮยาที่ไปกระตุ้นการสร้างสารคอลลาเจนเนาะคนเราเมื่ออายุ 25 ปีขึ้นไปกระบวนการสร้างสารคอลลาเจนมันจะลดลงมันจะเป็นการสร้างเม็ดสีขึ้นมาแทนเม็ดสีที่ทำให้เราเป็นฝ้าเป็นกระแล้วเราจะเกิดเม็ดสีได้อย่างไรขึ้นอยู่กับสภาวะเนาะแสงสีฟ้าแสงแดดแสงสีฟ้านะแสงสีฟ้าคือแสงไฟตามแสงนีออนหรือแสงหน้าจอมือถือต่างๆอันนี้เป็นแสงสีฟ้าแสงสีฟ้าอันตรายกว่าแสงนีออนนะคะโอ้ยกว่าแสงพระอาทิตย์กว่าแสงพระอาทิตย์เพราะแสงสีฟ้าเนี่ย เราเจอเยอะมากกับแสงสีฟ้าเมื่ออาหารของฝ้าของกระ ในการสร้างเม็ดสีมันคือแสงต่างๆไม่ว่าจะเป็นแสงสีฟ้าแสงพระอาทิตย์ไอแดดไอร้อนไอหน้าเตาเหล่านี้มันก่อให้เกิดการสร้างเม็ดสียิ่งผลกระทบของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะในการที่จะกระตุ้นการสร้างเม็ดสีถ้าวันนี้คุณอยู่หน้ากล้องบ่อยๆวันนี้ปฏิเสธไม่ได้ที่คุณจะเจอแสงอยู่ตลอดเวลาเนาะเพราะเวลาที่เราทำงานเราก็เปิดไฟใช่หรือไม่ใช่ปฏิเสธไม่ได้ที่เราจะเจอแสงนะวันนี้คุณอยู่ข้างนอกคุณก็เจอแสงแต่เพียงมันอาจจะเป็นแสงอ่อนวันนี้คุณไลฟ์สดคุณก็เจอแสงคุณทำงานคุณก็เจอแสงเนี่ยแสงต่างๆมันคืออาหารของฝ้าของกระที่จะสร้างเม็ดสียิ่งคุณเจอแสงมากเท่าไหร่ยิ่งขาดการปกป้องมากเท่าไหร่กระบวนการสร้างเม็ดสีมันจะเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นแล้วก็จะเผยตามอายุของคุณรู้ไหมว่ากว่าที่มันจะเป็นฝ้าเป็นกระขึ้นมามันสร้างจากชั้นใต้ผิวไม่รู้กี่ชั้นต่อกี่ชั้นนะมันเริ่มก่อเซลล์เม็ดสีขึ้นมาเนาะแต่ถ้าวันนี้เราขาดการปกป้องหรือว่าขาดการไม่ว่าอยู่ไหนเราก็เจอแสงดังนั้นถ้าเกิดเราขาดการปกป้องยิ่งเราอยู่ที่จ้าจ้าจัดจัดยิ่งอยู่หน้าแบบเนี้ยหน้ามือถือ หรือหน้าเตานะหน้าเตาก็โดนนะคะแม่คงแม่ค้าอย่าปฏิเสธว่าคุณไม่เจอแสงนะไอแดดไอร้อนไอหน้าเตาทุกสิ่งอย่างมันเป็นผลกระทบแล้วก็เป็นอาหารของฝ้าของกระด้วยถ้าวันนี้เราขาดการปกป้องที่ดีนะมันจะเผยโฉมมันจะเป็น10ปีแพทย์บอกบอสออนว่าประมาณ10ปีเดี๋ยวมันก็เผยโฉมอีกถ้าเราขาดการปกป้องที่ดีแต่ถ้าการปกป้องที่ดีมันก็ไม่ใช่ว่าจะไม่เป็นแต่มันก็แค่ยืดระยะเวลาในการที่จะเป็นด้วยอันเนี้ยเราก็ต้องศึกษารายละเอียดตรงนี้ให้เข้าใจนะว่าเอ๊ะที่มาที่ไปของฝ้าของกระมันคืออะไรและมันไม่สามารถที่จะหายขาดหรือว่าหายในวันเดียวได้เมื่อมันกว่าจะเป็นฝ้าเป็นกระเผยมันใช้เวลาเป็น10ปีดังนั้นเป็นไปไม่ได้ที่เราจะใช้วันเดียวหรือ3วัน5วันแล้วหายขาดนะคะเป็นไปไม่ได้นะอันนี้คือการโฆษณาเกินจริงเหมือนอย่างที่ TikTok Shop เขาไม่รับในคำนี้เพราะว่ามันไม่ใช่แล้วมันเวอร์แล้วมันเกินความจริงดังนั้นถ้าคุณพูดคำนี้ TikTok จะแบนคุณนะคะในเรื่องของการโปรโมทโฆษณาเกินจริงในสินค้าและผลิตภัณฑ์ไม่ว่าจะเป็นหน้าไลฟ์สดหรือตะกร้า TikTok Shop ในการทำรีวิวของคุณเนาะดังนั้นถ้าเราจะพูดก็คือค่อยๆค่อยๆจางค่อยๆจางค่อยๆดีขึ้นอันนี้คำพูดเหล่านี้ใช้ได้ดังนั้นคุณต้องรู้ก่อนว่าผลิตภัณฑ์ของคุณเนี่ยมันไปช่วยใครและคุณจะขายใครแน่นอนบอสออนจะขายให้ตั้งแต่คนอายุ25 up ขึ้นไปที่ต้องการดูแลผิวนะ25 up ขึ้นไปเพื่อคนที่ต้องการคุณต้องรู้ก่อนการที่จะอยู่ออนไลน์ว่าผลิตภัณฑ์ที่คุณมีนั่นน่ะคุณจะไปเสนอใครคุณจะไปเสนอใครให้มันตอบจุดตรงใจนะคะเพราะถ้าคุณไม่รู้เลยคุณก็จะโพสต์แบบมั่วๆคุณก็ไม่รู้จะพูดกับใครคุณก็ไม่รู้จะพูดกับใครแต่วันนี้อย่างน้อยรู้แล้วนะในนี้ทุกคนรู้แล้วว่าบอสออนทุกคุยกับคนที่อายุ25ขึ้นนะคุยกับคนอายุที่25ขึ้นกำลังบอกคุณอยู่ว่าอายุ25ปีขึ้นไปกระบวนการสร้างสารคอลลาเจนมันเริ่มลดลงแต่เป็นกระบวนการสร้างเม็ดสีขึ้นมาถ้าวันนี้คุณไม่รู้ข้อนี้นะฝ้ากระมันจะฝังอยู่ข้างในคุณอย่าชะล่าใจนะคะพออายุ30 up คุณจะเริ่มเห็นรูขุมขนกว้างเอาชะล่าใจในช่วงวัยใสๆของเรานะเราไม่ได้ดูแลหรือบำรุงนะคะทีนี้พอเราเติบใหญ่ มันจะเริ่มให้หาอุ้ย ขอบคุณพี่ซันขอบคุณพี่ซันค่ะน่ารักมากๆเลยคุณต้องรู้ว่าคุณต้องคุยกับใครหรือคุณจะเสนอใครนะเราไม่ได้คุยกับคุณทุกคนคุณเจาะจงไปเลยว่าคุณจะ ที่จะคุยกับใครในโลกออนไลน์แห่งนี้ด้วยผลิตภัณฑ์และสินค้าและบริการของคุณเนาะอันนี้ get เนาะ get เนาะข้อที่1ต่อมาข้อที่2เมื่อคุณรู้แล้วว่าอ๋อเราเข้ามาสร้างตัวตนบนออนไลน์เรามีตัวนี้เรามีประกันเรามีการเป็นโค้ชครูสอนส่วนตัวเรามีการมี TSW ในระบบการทำงานที่ให้ระบบทำงานให้แล้วก็มี TikTok Shop เราจะขายให้กับคนที่เขาอายุ50 up นะอันนี้เราก็รู้ตัวแล้วต่อมาแล้วเราจะทำยังไง แล้วเราจะทำยังไงถึงจะอยู่ออนไลน์รอดเนาะถ้าคุณอยากรู้ว่าคุณต้องทำยังไงคือคุณต้องเริ่มจากการที่คุณต้อง ใช้ กับมันก่อนนะทดลองก่อนทดลองก่อนกับทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณจะนำเสนอนะคะกับทุกสิ่งทุกอย่างแต่ถ้าเป็นขาตั้งกล้องอะไรพวกนี้เราสามารถอธิบายได้ยิ่งตอนนี้ TikTok Shop คุณสามารถที่จะมันมีบางร้านที่สามารถยื่นขอตัวอย่างฟรีได้แต่คุณก็ต้องรีวิวให้เขา3คลิปวิดีโอหรือออกมาไลฟ์สด3ครั้งประมาณนั้นนะมันจะมีเงื่อนไขอยู่ว่าเอ๊ะถ้าวันนี้เราขอผลิตภัณฑ์หรือบริการจากร้านที่เขามีอย่างถ้าเป็นของบอสออนคุณสามารถได้นะถ้าคุณจะไปเปิดร้านเนี่ยก็แต่หาบอสออนได้เลยแต่คุณก็ต้องทำรีวิวให้บอสออนด้วยเนาะอันเนี้ย ว่าอยากจะเฮ้ยเปิดร้านของบอสออนช็อปร้านบอสออนช็อปชอช้างนะคะชอช้างเนาะคำว่าช็อปอยากเปิดร้านบอสออนช็อปเดี๋ยวบอสออนส่งให้นะคะเพื่อที่พี่จะได้ทำรีวิวแล้วก็ได้ใช้สินค้าเนาะเมื่อเรารู้แล้วว่าเราจะพูดกับใครข้อที่2เราต้องเริ่มยังไงข้อ1คือเริ่มจากการใช้ตัวนี้ใช้แล้วฝึกบอกต่อ เริ่มใช้แล้วฝึกบอกต่อถ้าคุณอยากจะรอดบนออนไลน์นะเริ่มใช้แล้วฝึกบอกต่อนั่นคือขั้นตอนการทำยังไงเริ่มใช้ก่อนแล้วฝึกการบอกต่อนะฝึกการโพสต์แล้วก็ฝึกหาความรู้เพิ่ม ฝึกโพสต์นะฝึกโพสต์ฝึกมาบอกแล้วก็ฝึกหาความรู้เพิ่มนะอันเนี้ยจะทำให้คุณน่ะอยู่รอดในออนไลน์เพราะวันนี้คุณตั้งการสร้างความมั่นคงในออนไลน์ใช่ไหมเพราะคุณอยากสร้างตัวตนอยากสร้างความมั่นคงคุณต้องรู้ข้อแรกคุณต้องรู้ว่าคุณจะ เสนอใครข้อที่2คุณต้องเริ่มยังไงนั่นคือเริ่มจากจุดที่คุณมีมันก่อนคุณมีมันก่อนแล้วคุณฝึกที่จะเรียนรู้กับมันว่ามันมีอะไรบ้างนะแล้วคุณฝึกที่จะ บอกต่อแล้วก็ฝึกที่จะโพสต์ข้อต่อมาแล้วคุณจะไปช่องทางไหน คุณอยู่ออนไลน์คุณอยากสร้างความมั่นคงคุณต้องรู้ด้วยว่าคุณต้องไปช่องทางไหนบ้างในออนไลน์แห่งนี้ มันไม่ได้มีแค่ช่องทางเดียวหรือมันไม่ได้มีแค่ที่นี้ที่เดียวบนโลกออนไลน์เนาะไหนใครคิดว่ามีที่ไหนบ้าง <laughs> ไหนใครคิดว่ามีที่ไหนบ้างในออนไลน์สิ่งที่เราต้องเรียนรู้เพิ่มด้วยนอกจากที่เราจะเป็นพ่อค้าแม่ขายหรือเป็นนักธุรกิจออนไลน์แล้วอะเราก็ต้องเรียนรู้ด้วยแล้วก็ที่สำคัญเราก็ต้องรู้ว่าเราจะไปช่องทางไหนด้วยอย่างอยู่ TikTok เนี่ยเรามีตะกร้าเรารู้ช่องทางเนี้ยมันสามารถถือโชว์ได้ถ้าเกิดว่าเรามีตะกร้าโอเคไหม เราต้องรู้ใจในแพลตฟอร์มที่เราไปด้วยเราต้องรู้ใจในแพลตฟอร์มที่เราไปด้วยนะคะเนี่ยพอเราอยู่หน้า TikTok เราปักหมุดตัว Love Skin เราก็สามารถพูดได้โชว์ได้อันเนี้ยเสนอได้อันเนี้ยไม่ผิดใดๆนะคะอาจจะลดค่าบ้างบางครั้งถ้าพูดอะไรมากไปนะอันนี้นะก็แล้วแต่ AI จะพิจารณาเพราะคุณตั้งกฎแบบนั้นนะส่วนของ ถ้าคุณไปบ้านสีฟ้าอันนั้นน่ะคุณสามารถพูดได้เลยนะไม่มี limit ในการพูดใดๆทั้งสิ้นคุณก็ต้องรู้การตลาดในแนวแต่ละช่องทางด้วยและจุดนี้นะว่าคุณจะอยู่ช่องไหนแล้วคุณจะทำตัวยังไงขอบคุณค่ะพี่ไก่ คุณต้องรู้ตัวด้วยว่าคุณต้องทำยังไงบ้างกับช่องทางที่คุณจะไปนะไม่ใช่ว่าโอ้เขาบอกไปตรงนี้กูก็ไปตรงนี้กูก็ไปเนี่ยแต่คุณต้องเรียนรู้ด้วยว่าแต่ละแพลตฟอร์มนั้นน่ะ มันต้องทำตัวยังไง คุณจะอยู่ยังไงในแพลตฟอร์มนั้นนะ บ้านสีฟ้าคุณก็ต้องสลับบ้างกับชีวิตส่วนตัวกับการขายของคุณกับรีวิวคุณกับ ชีวิตที่คุณไปพบไปเจอมาแต่ละวัน อันเนี้ยคุณก็ต้องเฉลี่ยนะ ถ้าคุณอยากจะเฮ้ยบอกอะไรสินค้าหรือเขียนคำว่าซื้อขายคุณเขียนที่เพจได้เพจเขาไม่ได้กั้นอันเนี้ยเพราะว่าเพจเขาเปิดเพื่อการค้าการขายอยู่แล้ว อันเนี้ยคุณก็ต้องเข้าใจเนาะโอเค <laughs> พูดมานะอุ้ยใกล้จะหมดเวลาแล้ว ต่อมานะช่องทางไหนที่คุณจะไปเนาะทีนี้ทำอย่างไร ทำอย่างไรในเมื่อเข้ามาออนไลน์อยากสร้างความมั่นคงอยากสร้างความมั่นคงข้อแรกรู้ว่าเราจะเสนอใครข้อที่2รู้ว่าต้องทำยังไงข้อที่3รู้ว่าช่องทางไหนข้อที่4คือทำอย่างไรนะแล้วก็ศึกษาอย่างที่บอกไปเพื่อความ expert ทำอย่างไรคือเราต้องรู้เพื่อความ expert เราต้องรู้ก่อนว่าประโยชน์ที่คนที่เขาตัดสินใจอ่ะเขาจะได้รับประโยชน์อะไรเราก็ต้องเรียนรู้ให้เขารู้ถึงสาเหตุว่าเฮ้ยแล้วก็ตอบเสียงในหัวเขาว่ามันไม่มีอะไรหรอกที่จะหายฝ้ากระมันสะสมมาเป็น10ปี อย่างพี่ล่าบอกว่า พี่ล่ากว่าจะได้ฝ้ามาพี่ล่าขายสเต็กมาตั้งหลายปีเป็น10ปี <laughs> พี่ล่าขายสเต็กมา10ปีพี่ล่าจึงได้ฝ้ามานะเห็นไหมว่าเนี่ยกว่าที่มันจะเป็นฝ้าขึ้นมาครั้งหนึ่งเนี่ยมันก็แบบว่า ไม่ใช่ว่าหายทีเดียวใช่แน่นอนถ้าฝ้าแดดฝ้าลมที่เป็นฝ้าตื้นมันจะมีฝ้าตื้นฝ้าหนาฝ้าลึกโอ้โหประเภทฝ้ามันก็ต้องแบ่งไปอีกนะคุณฝ้าหนาฝ้าบางฝ้าแดดฝ้าแดดฝ้าฮอร์โมนอ่ะมีฝ้าฮอร์โมนฝ้าแดดฝ้าตื้นฝ้าโอ้ยนะคุณพูดไม่รู้จักจบหรอกถ้าคุณจะพูดสรรพคุณน่ะแต่ส่วนมากเราจะมาพูดอะไร ส่วนมากเราจะมาพูดอะไรคลิปล่าสุดไปดูทำไมคุณปิดการขายไม่ได้ ส่วนมากเราจะพูดอะไรโปรโมชั่นนะคะอันนี้ขายอันนี้อยู่นะคะอันนี้ใช้ดีค่ะ ลองให้เขารับความรู้สักเรื่องหนึ่งจากคุณว่า ฝ้ากระมันเป็นเพราะอะไร ฝ้ามันมีกี่ชนิดอะแล้วเซรั่มไฮยานี่มันคืออะไร ตัวไฮยาลูรอนไฮยาลูโรลิกเนี่ยมันคืออะไร แล้วมันทำไมต้องมาใส่ร่างกายเรา เราก็เรียนรู้เพื่อความ expert เรารู้เรานึกคิดอะไรออกวันนี้จำข้อนี้ได้มาเฮ้ยก็มาบอกเรื่องเนี้ยมาพูดเรื่องเนี้ยเนี่ยมันก็จะสะสมแล้วก็เป็นความเชี่ยวชาญแล้วก็เป็นความ expert ของเราใครเขามาดูเขาก็เชื่อมั่นเรามากขึ้นนะอันนี้คือจะทำอย่างไรนะคะ ต้องรู้ในเรื่องคุณสมบัติของสินค้าและผลิตภัณฑ์ของเราด้วยเนาะนะแล้วก็ต้องรู้ด้วยว่า สิ่งที่เราทำเนี่ยมันก็ให้ความรู้ให้เขาไปนะคะนะวันนี้ถ้าเขาเห็นถึงการที่เราพูดถึงความเชี่ยวชาญถึงความ expert ถึงความเข้าใจในผิวอ่ะเขาก็ตัดสินใจกับเราเช่นกันอย่างถ้าวันอย่างน้อยๆก็มาบอกเขาคือว่าความมั่นใจเท่าไหร่แต่วันนี้เราอาจจะไม่ได้พูดหมดแต่เราสะสมวัตถุดิบความรู้ความ expert ของเราไว้ถึงคราที่มันจำเป็นเราก็ต้องงัดออกมาใช้นะงัดออกมาใช้ยังไงเนาะถ้าเกิดว่าวันนี้ มีคนมาถามคุณว่าฝ้ามีกี่ชนิดแล้วของพี่เป็นฝ้าแบบไหนถ้าคุณไม่ศึกษาคุณจะรู้ไหมว่าพี่เขาเป็นฝ้าแบบไหนเอาจริง เอาจริง ถ้าคุณไม่เคยเพิ่มเติมความรู้ของคุณเลยว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าวันนี้โอ้พี่เฮ้ยพี่อยากได้ว่ะแต่ฝ้าของพี่อ่ะมันเป็นฝ้าลึกหรือว่าฝ้าตื้นหรือว่าฝ้าแดดหรือว่าฝ้าลมหรือว่าฝ้าฮอร์โมนวะ เฮ้ย คุณบอกไม่รู้อ่ะพี่ แต่มันก็เป็นฝ้านะพี่นะ แต่ตัวเนี้ยแก้ไขได้นะพี่ฝ้า กับอ๋อพี่โอ้ยมันเป็นรอยพืชโอ้ฝ้าแดดพี่ฝ้าแดดแสดงว่าพี่ไปเจอแดดมาเยอะใช่ไหมช่วงนี้แล้วพี่ไม่ได้ใช้กันแดดด้วยใช่ไหมพี่ จริงว่ะพี่ไม่ได้ใช้กันแดดนานเลยอ๋อนี่เป็นฝ้าตื้นใช่ไหมแล้วฝ้าตื้นต้องทำไงออน เฮ้ยใช้เซรั่มคู่กับกันแดดพี่ เดี๋ยวมันจะค่อยๆจางลงนะพี่นะแต่ช่วงเริ่มต้นเนี่ยมันอาจจะหนาดูเหมือนดำขึ้นเพราะว่า ฝ้าของเราเนี่ยมันฝังอยู่แล้วถ้าเราทาปึ้งนะหน้าเราจะเริ่มใสขึ้นแล้วฝ้ามันจะเริ่มชัดขึ้นมันเลยทำให้ฝ้าของพี่ดูดำขึ้นพี่ไม่ต้องตกใจเพราะว่าหน้าพี่ใสขึ้นฝ้ามันก็เลยแดดเข้มขึ้นแต่มันจะค่อยๆจางไปนะพี่ฝ้าแดดหายห่วงพี่ฝ้าแดดหายห่วงนะแต่ต้องใช้ระยะเวลานิดหนึ่งนะพี่นะก็เริ่มต้นใช้แบบต่อเนื่องขอแค่ใช้ต่อเนื่องนะพี่นะไม่มีอะไรใช้ได้วันเดียวหายนะพี่นะ ใช้ต่อเนื่องเป็นไข้จึงต้องทานยาต่อเนื่องเลยพี่รักษาฝ้ากระเช่นกันของพี่ฝ้าพี่ฝ้าแดดพี่ฝ้าแดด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 ที่เอาไปพี่ ตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่พี่นะตอนนี้มีโปรโมชั่นด้วยโปรโมชั่นถ้าเปิดบิล เซรั่มขวดหนึ่งพี่ได้เข้า10 เดือนฟรีเปิดเลยพี่เดี๋ยวบอสออนเข้าไปนะพี่ไปเรียนตอนไหนก็ได้เรียนฟรีตลอดชาติพี่ขอให้พี่มี Facebook เรียนฟรีตลอดชาติเลยพี่ว่างพี่สะดวกเวลาไหนเข้าไปเรียนก็ได้พี่อยากรวยเมื่อไหร่เข้าไปเรียนก็ได้พี่490แถมเรียนฟรีพี่3 วันเลยนะเรียน TikTok Shop เรียนการทำภาพวิดีโอแล้วก็เรียนการไลฟ์สดปิดการขายพี่ไปเลยพี่เอาเลยพี่นะ จัดเลยพี่อย่าช้าเดี๋ยวมันหมดเขตเดี๋ยวหมดเวลาพี่โอเค ตกลงพี่เอากี่ขวดพี่ ขวดหนึ่ง480พี่ส่งฟรีแต่ถ้าเป็น5ขวดพี่5ขวด 2,450 จัดเลยนะคะ5ขวดใครจะทำใครจะทำทีนี้ข้อสุดท้ายในการที่เราอยากจะมาสร้างตัวตนบนออนไลน์เนาะแล้วใครจะฟังก็เป็นคนที่สนใจเนาะเป็นคนที่มีฝ้ามีกระคือคนที่มีปัญหาเขาก็จะฟังนะคนที่มีฝ้ามีกระมีสิวหน้าหมองคล้ำหน้าเหี่ยวย่นรอยตีนกาเขาก็จะมาฟังแล้วที่สำคัญคนที่เขาอยากจะต่อยอด สินค้าหรืออยากจะต่อยอดในการสร้างรายได้เขาก็จะมาฟังอันนี้คือเราต้องหาแหล่งข้อมูลทั้งหมดเลยเวลาที่เราอยากจะมาสร้างตัวตนขายดีในออนไลน์นะคะเราอยากเนี่ย เราทำไมต้องเข้ามาสู่ออนไลน์เราอยากมีความมั่นคงการที่เราจะมีความมั่นคงเราต้องรู้ว่าผลิตภัณฑ์ของเราจะเสนอใครทำยังไงช่องทางไหนทำอย่างไรใครจะฟัง5ตัวนี้ใครเก็ต